มาครับคุณผู้ชม Vios เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันครับบอกได้เลยว่าโคตรสวยคุณผู้ชมคันนี้นะวิ่งเฉลี่ยใช้งานนะครับวันหนึ่งอ่ะสี่สิบห้าสิบโลเองนะดูครับน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มนะครับน็อตคานเดิมๆทั้งคันเดี๋ยวคลิปนี้ได้ดูละเอียดเหมือนเดิมนะครับคันนี้ปรับสภาพอยู่นะครับเบาะคนขับถอดทำสปาให้นะแต่ก็อยากให้ดูแบบนี้เลยพอจะได้เห็นนะครับว่าพื้นรถนะครับไม่มีสนงสนิมอะไรนะเนี่ยเบาะทำสปาอยู่นะครับ คิว ซี Part ครับคุณผู้ชม คิว ซี Part นะครับรถเพิ่งเข้าศูนย์มานะนี่รถเพิ่งจะเข้าศูนย์มาไม่กี่พันโลเองนะครับเดิมๆทั้งคันรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงครับเข้าศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกคลิปนี้ได้ดูละเอียดเหมือนเดิมครับฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่งร้อย เท่านั้นเองใครสนใจตามไปดูคลิปต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมฮะ บิว Vios มือสอง พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ทะเบียนตามนี้เลย สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ เป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดตัวรองท็อปนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ครับ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ ประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรก คุณผู้ชมครับ สวยมากคันนี้นะครับ บอกไปเลยว่าราคาถูกด้วยไม่แรงนะครับ ที่สำคัญน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลย เดิมๆทั้งคันนะครับ คลิปนี้เหมือนเดิมครับ รีวิวให้ดูละเอียดทุกซอกทุกมุมนะตั้งแต่หน้ารถนะครับ หัวน็อตเม็ดอาร์คประตูข้างเม็ดอาร์คท้าย ให้ดูครบเหมือนกับว่าพี่ๆได้ดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ เพราะว่าผมเข้าใจนะ พี่ๆบางคนนะครับอยู่ต่างจังหวัดบ้างอย่างเงี้ยนะ ไม่สะดวกที่จะเดินทางเข้ามาดูรถอย่างเงี้ยนะครับ พี่สามารถดูคลิปนี้แบบละเอียดละเอียดนะ พี่ดูให้จบนะ พี่ดูให้จบแล้วพี่จะเห็นรายละเอียดรถเนี่ยทุกอย่างครบเลยนะครับในเรื่องของการดูรถยนต์มือสองทุกคันนะครับผมจะรีวิวให้ดูแบบนี้อยู่แล้วนะครับคันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรมากมายนะครับแล้วก็ถอดเบาะคนขับเนี่ยไปทำสปาให้อยู่นะครับคลิปนี้ผมจะให้ดูแบบนี้เลยนะเพราะว่าพี่ๆจะได้เห็นว่าโอเคในขณะที่มันถอดเบาะแล้วเนี่ยพื้นด้านล่างนะครับมีสนงสนิมอะไรหรือเปล่าเพื่อความสบายใจของตัวพี่ๆเองอ่ะจะได้ดูกันแบบสดๆเลยนะครับเดี๋ยวไล่ให้ดูหัวน็อตเม็ดอาร์คทั้งหลายนะพื้นนะครับพวกแป้นเบรกหัวน็อตรูน็อตรูเกลียวทั้งหลายอ่ะดูแบบละเอียดเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเชื่อว่า ถ้าพี่สนใจนะ Vios นะครับที่มีความเป็นเป็นรถที่แบบว่าเรียกว่ารถที่เรียกว่าอึดถึกทนเป็นเบอร์ต้นๆเลยนะครับแน่นอนว่า Vios เป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนนะครับได้เรื่องของความประหยัดน้ำมันได้เรื่องของความอึดถึกทนนะครับอ่าอะไหล่ก็ถูกหาง่ายนะครับศูนย์บริการก็มีทั่วประเทศนะครับสำหรับโตโยต้านะแล้วก็คันนี้เป็นรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงด้วยนะครับข้อดีของรถหน่วยงานเนี่ยผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปเลยก็เข้าศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกนะครับมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัญญาเวลาบริษัทหน่วยงานเนี่ยพวกนี้จะเป็นรถหน่วยหน่วยงานก็จะเป็นพวกธนาคารเอาไปใช้นะครับบริษัทพวกบริษัทญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับบริษัทเอกชนญี่ปุ่นเอาไปใช้นะครับให้พวกหัวหน้างานใช้นะเป็นรถประจำตำแหน่งพวกเนี้ยนะครับ ข้อดีเขาจะออกในสัญญาไว้เลยว่าคุณเอารถไปใช้อ่ะคุณต้องเข้าศูนย์ทุก หมื่น กิโลหรือว่าทุก หก เดือนนะครับเขาจะมีการตรวจเช็คของเขาตลอดนะทุก หมื่น โลหรือทุก หก เดือน เพราะฉะนั้นคันข้างหน้าพี่ๆคันข้างหน้าคุณผู้ชมเนี้ยนะครับผ่านการ maintenance ศูนย์นะครับมาตลอดอายุสัญญาการใช้งานเลยนะครับสบายใจได้และมาอยู่ที่ผมอ่ะ ก่อนผมจะขายพี่ๆอ่ะผมตรวจสภาพรถให้ฟรีอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับตรวจโดยบริษัท third party นะไม่ได้ตรวจกันเองนะครับเป็นบริษัทมาตรฐานสากลเข้ามาตรวจรถให้นะครับการันตีให้ว่าเป็น ห้า ดาวเกรด A ทุกคันนะครับตรงนี้พี่ๆสบายใจได้อ่ะเรามาดูรถกันดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลาเพิ่มเติมนะครับสำหรับคันนี้ครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สิบเก้า นะครับเฉลี่ยการใช้งานเนี่ยรถผ่านมา ห้า ปีนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พัน โลนะครับถือว่าไมล์ไม่เยอะเลยเฉลี่ยการใช้งานนะครับปีละ หนึ่งหมื่นแปดพัน โล คุณผู้ชมรถที่ใช้งานมาปีละ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลนะฮะถือว่าน้อยมากนะครับเฉลี่ยการใช้งานต่อเดือน หนึ่งพันห้าร้อย โลต่อเดือนแล้วต่อวันล่ะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โลต่อวันเองนะครับรถที่มีการใช้งาน สี่สิบถึงห้าสิบ โลต่อวันเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับเหมือนกับว่าเราใช้ชีวิตทั่วไปเลยนะวิ่งไปกลับที่ทำงานพาครอบครัวไปกินข้าวนะครับใครกำลังมองหารถที่แบบว่าอึดถึกทนผ่อนสัก หกพัน นิดๆนะไว้ใช้งานสักคันหนึ่งแบบฟรีดาวน์นะครับแบบไม่ต้องใช้เงินออกรถนะผ่อน หกพัน กว่าบาทนะประมาณ หกพันหนึ่งร้อย บาทนะครับและ rate นี้เป็น rate ตลอดอายุสัญญานะอ่ะตลอดอายุสัญญานะมันจะไม่เพิ่มแล้วนะ แล้วก็มันจะไม่ลดด้วยต้องบอกแบบนี้นะมันจะไม่เพิ่มแล้วก็ไม่ลดด้วยนะครับสำหรับการฟรีดาวน์นะครับพี่ผ่อน rate นี้เนี่ย หกพันหนึ่งร้อย บาทตลอดอายุสัญญาได้เลยนะครับดอกเบี้ยจะเป็น flat rate ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับเอาไปเลยฮะเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดว่าพี่มีเครดิตดีอีกนะครับเครดิตดีอาจจะมีผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนมอไซค์เกินปีนะครับมีบัตรเครดิตอะไรก็แล้วแต่ถ้าเครดิตพี่ดีเอาไปเลยครับ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่ ปีนะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ผมแจ้งไปกลุ่มอื่นได้ไหมล่ะกลุ่มอื่นได้เหมือนกันนะพ่อค้าแม่ขายนะครับซื้อรถได้หมดแหละนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยเบอร์โทรหน้าคลิปนะ ใครเป็นอาชีพไหนอะไรก็แล้วแต่สนใจรถยนต์มือสองนะครับผ่านผมได้เลยโดยตรง ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการฮะเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับสำหรับตัว Mid นะฮะด้านหน้าของตัวรถนะครับ มันจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเป็นลูกแก้วกลมๆใสๆแบบนี้เลยนะไฟหน้าเนี่ยในเรื่องของผิวพรรณเนื้องานนะครับไม่มีรอยกระเทาะของเศษหินเศษแก้วอะไรเลยนะครับไฟหน้าเดิมๆหมดเลยนะครับจะมีไฟหรี่นะที่ทำเป็นหน้าที่ อ่า แอล อี ดี แบบลาย guiding ด้านบนให้จะเป็นแสงสีขาวนวลๆนะครับส่วน Daytime Running Light มีมาให้เรียบร้อยแล้วติดตั้งอยู่ที่กันชนด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับจะเป็น แอล อี ดี แบบสี่เม็ดแบบนี้พร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าอ่ะเดี๋ยวจะหน้าหนาวแล้วนะหน้าหนาวหมอกลงเยอะนะครับถ้าไปวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยผมเชื่อว่าได้ใช้แน่นอนสำหรับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าที่มีติดตั้งไว้ให้นะครับเพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยอากาศดีหมอกลงเยอะแน่นอนถ้ากรุงเทพก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะกรุงเทพอาจจะเป็นพื้นที่ชานเมืองนะครับที่จะมีหมอกลงนะในเมืองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะในเรื่องของตัวหมอกนะครับก็อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นเท่าไหร่สำหรับไฟตัดหมอกคู่หน้า สำหรับคนที่ใช้งานในกรุงเทพนะครับแต่ก็มีประดับรถไว้ก็สวยงามอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องของล้อแม็กครับผิวพรรณด้านซ้ายนะครับไล่ให้ดูทีละจุดนะผิวพรรณรอบคันด้านซ้ายนะครับเรียบเนียนเสมอกันนะครับรถเดิมๆอย่างที่ผมบอกไปน็อตฝากระโปรงยังไม่เคยขยับเลยนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆสบายใจได้เลยนะครับรถเนี่ยเดี๋ยวท้ายคลิปผมพาไปดูหัวน็อตฝากระโปรงเปิดห้องเครื่องดูสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวไล่ไปทีละจุดนะล้อแม็กครับเดิมโรงงานครับเป็นแม็กอลลอยปัดเงานะครับดิสเบรกสี่ล้อครับระบบเบรกเป็น เอ บี เอส เรียบร้อยหมดแล้วนะครับมี traction control การลื่นกันถลายให้นะครับยาง ได้เป็น Firestone นะครับยางได้มันเป็น Firestone นะครับยางเนี่ยเป็นปียี่สิบสองอ่ามันก็ ไม่ได้แย่นะครับในเรื่องของดอกยางร่องยางยางปียี่สิบสองเนี่ยยังใช้งานได้นะครับดอกยางแน่นๆอ่ายังแน่นๆอยู่เพราะว่ารถใช้งานมาน้อยนะครับรถใช้งานมาน้อยอ่านี่เบ้าโช้คซุ้มล้อนะครับมุดเข้ามาดูนิดนึงตัวเบ้าโช้คนะครับไม่มีรอยยงรอยเยิ้มอะไรและมี mark สีโรงงานติดตั้งอยู่ปกติทั่วไปเลยนะครับซุ้มล้อนะครับนี่เดิมๆตะเข็บเม็ดอาร์คนะมีให้เห็นตับๆแบบนี้เลยไม่มีรอยแกะรอยแงะรอยแบบว่าแง้มอะไรนะครับมาเดิมๆจากโรงงานผิวพรรณรอบคันเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มอะไรเลยนะครับสวยมากคันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่สวยงามนะครับกระจกมองข้างได้แบบปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับนี่ สวยๆเดิมๆสวยงามมากคันนี้กระจกบานหน้าก็ยังเป็นเดิมแท้โตโยต้าอยู่นะครับเป็นกระจก acoustic glass ด้วยนะครับนิรภัยซับเสียงสองชั้นนะครับเนี่ยไอโลโก้ตัวหูฟังตรงเนี้ยนะครับบ่งบอกได้เลยว่าเป็นกระจกนิรภัยซับเสียงสองชั้นนะครับภาษีพรบผมต่อให้ครบถ้วนหมดนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถกับเพชรยนต์นะครับหรือว่าผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับได้เลยสวยๆงามๆคันนี้สีบรอนซ์เงินเนี่ยเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายด้วยนะนะครับกระจกนะฮะเดิมแท้ทุกบานนะครับนี่โตโยต้า เดิมแท้ทุกบานนะครับโตโยต้าสวยงามนี่ มี auto alarm ให้สัญญาณการขโมยนะครับเปิดมาดูภายในแง้มให้ดูนิดนึงนะครับตามที่ผมแจ้งไปเนาะฝั่งเบาะคนขับเนี่ยผมถอดทำสปานะครับเดี๋ยวผมวนไปฝั่งนู้นแล้วก็จะพาไปดูพื้นของตัวรถให้ดูนะครับว่าไม่มีสนงสนิมอะไรนะครับเดิมๆเลย คิว ซี Part นะครับรถเข้าศูนย์เนี่ยนะครับนี่เข้าศูนย์ไปนะเข้าศูนย์อีกทีเพิ่งเข้าศูนย์ไปด้วยนะคุณผู้ชม เข้าศูนย์อีกทีตอนไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าโลนะครับคันนี้ตอนนี้ไมล์เก้าหมื่นสี่พันโลนะครับเพิ่งเข้าศูนย์ไปไม่นานด้วยอ่านะครับรถเพิ่งเข้าศูนย์ไปไม่นานนะสำหรับตัว Vios คันนี้นะครับพวงมาลัย multifunction เดี๋ยวพาไปดู option ฟังก์ชันภายในอีกทีนึงเดี๋ยวผมขอไล่โครงสร้างฝั่งนี้ให้ดูก่อน นะครับอ่านี่หัวน็อตเสา บี เดิมๆนะครับเหลี่ยมสันตัวรถน็อตไม่มีขยับเลยนะสักตัวเดียวนะครับขยับมาด้านล่างแผ่นเพจฮะเดิมๆไม่มีลอกไม่มีถลอกอะไรนะครับสีผิวพรรณสวยงามหมดเลยนี่ดู นะครับสวยมากนะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่งร้อย ตลอดอายุสัญญานะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจรีบติดต่อมานะครับนี่ ศูนย์แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับเบอร์โทรผมหน้าคลิปแล้วก็เบอร์โทรนี้เอามา add ไลน์ได้ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆเลยนี่เดิมๆเลยเม็ดอาร์คคมๆกลมๆแบบนี้สีผิวพรรณเนี่ยรูปไปไม่เป็นเปลือกส้ม นะครับงดงามมากนะสำหรับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเป็นสีที่เรียกว่าดูแลรักษาง่ายเป็นสีที่ไม่ต้องล้างรถบ่อยอ่ะนะสีบรอนซ์เงินถ้าเป็นสีขาวสีดำนะครับเปื้อนอะไรนิดอะไรหน่อยนะมันก็จะเห็นชัดนะครับแต่มันก็แล้วแต่คนชอบด้วยนะครับสีบรอนซ์เงินเนี่ยจะดูแลง่ายในเรื่องของการล้างขัดสีอะไรต่างๆไม่ต้องไปดูแลมันเยอะไม่ต้องเสียค่าบำรุง maintenance ในเรื่องของสีมากมายสำหรับสีบรอนซ์เงินอ่าบรอนซ์เงิน ใครที่ชอบแบบว่าใช้งานอ่ะใช้จริงๆอ่ะนะใช้รถแบบว่าอึดถึกทนนะครับไม่ชอบความจุกจิกอะไรไม่แบบไม่ต้องไปเข้าศูนย์ไม่ต้องไปซ่อมบ่อยเสียบ่อย Vios ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเบาะด้านหลังแน่นๆเลยนะครับรถหน่วยงานส่วนมากก็ขับแค่คนเดียวฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับอาจจะมีนั่งบ้างน้อยแต่น้อยมากนะครับส่วนมากมันจะเป็นรถประจำตำแหน่งนะครับเขาก็จะขับคนเดียวนะครับด้านหลังเบาะแน่นๆเลยเหมือนแทบจะไม่เคยใช้งานมาเลยดูดิพี่ อย่างก็แบบได้น้องๆป้ายแดงในเรื่องของเบาะนะครับด้านหลังดูยังไงเดิมไม่เดิมแกะขึ้นมาครับนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คแล้วก็จะมีรอยคีบ robot นะครับผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปว่ารอยคีบ robot คืออะไรนะรอยคีบ robot จากโรงงานนะครับคีบตัวถังรถไปจุ่มสีพอปล่อยมาจะเหลือรอยนี้ทิ้งไว้ เดิมๆจะต้องมีแบบนี้ถ้าไม่มีสันนิษฐานได้เลยว่าคันนี้โดนพ่นสีทำสีมานะครับอันนี้มีเดิมๆปกติอ่ะประมาณนี้ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไล่ยาวไปถึงด้านล่างเลย นะครับสวยๆเดิมๆพี่คันไหนที่ผมกล้ารีวิวพี่สบายใจได้นะครับผมคัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับรถทุกคันของเพชรยนต์นะครับเราคัดเกรด A เข้ามาขายนะครับเกรด A คือ top grade แล้วนะครับรถที่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับพี่ๆสบายใจได้ผมตรวจสภาพรถให้อีกนะมันมีการันตีในเรื่องของตัวธนาคารเนี่ยก็ส่ง inspector มาตรวจให้แล้วหนึ่งชั้นนะครับผมคัดรถจากลานประมูลมานะครับก็ตรวจมาแล้วหนึ่งชั้นในเรื่องของลานประมูลนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆสบายใจได้ออกในสัญญาให้ทุกคันนะครับด้านหลังครับไฟท้าย แอล อี ดี ครับโลโก้ Vios โลโก้ Toyota ทุกอย่างอยู่ครบถ้วนหมดเลยไฟทับทิมสวยๆงามๆผิวพรรณรอบคันสวยงามนะครับด้านหลังมีเรื่องของกล้องมาให้กล้องถอยนะครับ Vios ตัว Mid มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านหลังดูยังไงเดิมไม่เดิมเดี๋ยวพาไปแงะไปแกะให้ดูนี่เริ่มจากเปิดฝากระโปรงก่อนเลยนะครับ เปิดขึ้นมาดูหัวน็อตฝากระโปรงก่อนอันดับแรก น็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะครับเดิมๆครับเหลี่ยมคมๆไม่มีรอยแกะรอยแงะรอยไขอะไรนะครับซีลเนี่ยเอาเล็บจิกเข้าไปนะครับเล็บจิกเข้าแบบนี้เป็นรอยนะครับธรรมดาเนี่ยไล่เคาะได้หมดเลยเดิมๆหมดเลย นะครับนี่ ผิวพรรณเดิมๆสวยงามนะครับมุดมาด้านล่างนิดนึงนะครับคานนะครับตัวคานนะครับคานหลังนะครับตัวนี้เขาเรียกคานหลังนะตะเข็บเม็ดอาร์เนี่ยเดิมๆนะไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไรเนี่ยนะครับเดิมๆหมดเลยสวยงามนะพี่นะเดิมๆด้านหลังนะฮะแผ่นไม้อัดมีนะครับปิดยางอะไหล่นะเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบหมดเลยอะไรที่เป็น part ที่มันมาจากป้ายแดงนะครับผมมีให้ครบทุกอย่าง นะครับไม่ได้ว่าแบบว่าเปิดมาเอาคุณบิว ยางอะไหล่หายไปไหน หรือว่าบางที่คุณบิวที่อื่นไม่มียางอะไหล่มาให้ ผมมีให้ครบไม่ต้องห่วงนะครับ ด้านท้ายดูยังไงเดิมไม่เดิมเริ่มที่ฝั่งขวาก่อนนะครับ ซีลทางมะพร้าวนะครับ สีขาวเปลือกไข่จะต้องเป็นแบบนี้ นะครับ ทั้งเส้นมันจะต้องลากไปทั้งเส้นนี่ให้ดูชัดๆอ่ะซีลทางมะพร้าวจะต้องมีสีขาวเปลือกไข่แบบนี้นะครับ แผ่นแดมนะตัวนี้เขาเรียกว่าแผ่นแดมจะต้องมีอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีหรือว่าซีลนะครับไม่ใช่ได้เป็นสีขาวแบบนี้ หรือเป็นสีตัวรถนะครับสันนิษฐานไปก่อนได้เลยว่ารถมีการพ่นสีทำสีมาแน่นอนครับรถ Vios นะครับซีลจะเป็นสีนี้ถ้าเป็นสีอื่น มันพ่นสีมาแน่นอนนะครับผมกล้าการันตีได้เลยนะครับแสดงว่ามีการชนอุบัติเหตุอะไรด้านหลังมานะครับอันนั้นก็แล้วแต่พี่จะเลือกซื้อนะครับถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้นะรถประเภทนั้นนะครับได้ราคาถูกด้วยนะครับแต่พี่สบายใจไหมอ่ะเราถามตัวเราเองนะครับเราสบายใจไหมที่เราซื้อรถชนมาอ่ะแค่นั้นเองถ้าพี่บอกว่า อ่ะผมเน้นใช้งานเฉยๆผมอยากได้ราคาถูกชนช่างมัน อันอันนั้นก็ตามสภาพเลยนะครับพูดกันตามตรงนะตามเนื้อผ้านะครับผมขายแต่เกรด A นะครับผมมีแต่แบบเนี้ยถ้าพี่หาความสบายใจพี่หารถที่ซื้อแล้วจบพี่ใช้งานไปอีกห้าปีสิบปียี่สิบปีนะครับพี่ไม่ได้ใช้แบบว่าปีสองปีแล้วพี่เปลี่ยนนะ พี่ซื้อดีๆไปเลยนะครับพี่ซื้อดีๆไปเลยจบๆนะครับไม่ต้องมาแบบ คอยระแวงหน้าระแวงหลังแล้วว่าเอ้ยรถเราแบบมันจะเป็นอะไรมาไหมทุกอย่างผมมีให้ตรวจสอบประวัติศูนย์ผมมีให้ตรวจสอบรถทุกคันการันตีทุกคันนะครับเพื่อความสบายใจของพี่เองติดต่อมาหาผมนะครับเบอร์โทรหน้าคลิปเลยศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้ากระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับฝั่งนี้ดูให้ครบทุกฝั่งนะดูคลิปกับผมดูยาวนิดนึงนะครับดูคลิปกับผมนะดูยาวนิดนึงเพราะว่าผมถ่ายให้ดูละเอียดนะผมไม่ได้ส่งรูปให้พี่ดูแล้วก็พี่ก็ตัดสินใจพี่ยังไม่เห็นรถอะไรเลยนะครับพี่ดูคลิปดูให้ละเอียดนะครับแล้วพี่โทรมาหาผมได้เลยนะครับเบอร์โทรหน้าคลิปผมแจ้งไว้ให้แล้วนะรอยคลิประบบโรงงานมีอยู่ครบถ้วนครับเม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยตะเข็บเดิมๆงามแบบนี้นะครับคมคมกลมกลมทุกเม็ดนะครับไล่เปิดให้ดูไล่แกะให้ดูนะคมคมกลมกลมทุกเม็ด สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน พี่คันนี้ไมล์ห้าอ่าไมล์เก้าหมื่นสี่พันโล นะครับ เก้าหมื่นสี่พัน โลนะอย่างที่ผมบอกไปเฉลี่ยการใช้งานมันแค่ปีละ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลเองนะครับวันหนึ่งอ่ะใช้งานตกเฉลี่ยแล้วสี่สิบกว่าโลนะครับต่อวันนะสี่สิบกว่าโลต่อวันพี่ว่าใช้งานน้อยไหมสี่สิบกว่าโลต่อวันน่ะบางคนเนี่ยขับรถไปทำงานก็ยี่สิบกว่าโลแล้วอ่ะนะครับอย่างผมอ่ะผมขับรถมาใช้งานผมใช้งานรถผมเองนะวันหนึ่งประมาณห้าสิบกว่าโลเพราะว่าบ้านผมจากเพชรยนต์ไปบ้านผมเนี่ยยี่สิบห้าโลแล้วนะไปกับผมห้าสิบโลแล้วยังไม่รวมผมขับรถไปกินคงกินข้าวนะครับ เนี่ย เป็นการใช้งานรถปกติทั่วไปเลยนะครับซื้อได้คันนี้ซื้อได้พามาดูฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวมาดูพื้นกันนี่ เบาะเนี่ยผมทำสปานะครับสปาถามว่าทำรถสวยทำไมต้องทำสปาบางคนตั้งคำถามกับผมแบบนี้นะผมพูดจริงๆนะลูกค้าบางอ่าบางคนถามมาว่าคุณบิวรถมันมาสวยอ่ะทำไมคุณต้องสปาพี่มันก็ต้องสปาทำความสะอาดรถนะเบาะเนี่ยคนขับเนี่ยรถมันใช้งานมา เก้าหมื่น กว่าโลอ่ะเบาะคนขับมันยับอยู่แล้วนะครับมันจะมีตัวปีกเบาะตรงนี้นะครับผมก็ไปหนุนเพิ่มเติมให้มันก็ต้องถอดนะมันทำบนตัวรถไม่ได้นะครับข้อดีที่ผมถ่ายให้ดูแบบนี้คืออะไรครับเนี่ยหัวน็อตเนี่ยพี่ได้เห็นชัดๆนะครับ มันไม่ได้มีแบบว่าสนงสนิมอะไร เพราะว่าเกลียวน็อตนะมันไม่มีสารเคลือบกันสนิมนะ ถ้าพี่เอาน้ำไปหยอดมันนะสนิมขึ้นเลยนะพวกเนี้ยนะครับอ่ะอันเนี้ยรถเดิมๆมานะครับให้ดูว่ามันไม่ได้จมนมจมน้ำมานะครับน็อตทั้งหลายนะครับเดิมๆไม่เกลียวทั้งหลายเนี่ยไม่มีสนงสนิมให้เห็นสักแงะ นะครับเลขตัวถังรถก็มีเดิมๆแบบนี้ อ่ะเนี่ยนะครับเลขตัวถังรถนะครับไม่มีแบบว่ารอยเขาเรียกอะไรอะรอยปั๊มรอยตีตาใหม่มานะครับพวกนี้ก็เดิมๆหมดเลยเนี่ยให้ซูมให้ชัดๆนะครับถามว่าไอ้ดำๆนี่คืออะไรรอยดินสอลอกลายนะครับอันนี้คนที่เล่นรถน่าจะทราบกันดีนะครับลอกลายรถเนี่ยเราต้องลอกให้ไฟแนนซ์นะครับหรือว่าเวลาเราขายรถเราโอนรถนะครับเราจะต้องลอกลายตรงนี้ไปให้เขานะครับนี่แป้นเบรกแป้นคันเร่งเวลาดูรถนะดูแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับไม่ใช่ว่าไมล์น้อยมาแต่เบรกเนี่ยแป้นเบรกโอ้โหเยินมาเลยนะครับอันนั้นแสดงว่าใช้มาเยอะแล้วนะต้องไปพิจารณาในเรื่องของเลขไมล์แล้วนะครับเนี่ยเดิมๆหัวนงหัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับดูรถกับผมอย่างที่ผมบอกไปดูให้ละเอียดนะครับดูและดูให้ละเอียดผมถ่ายให้ดูละเอียด นะครับเพื่อความสบายใจนะอย่างที่ผมบอกไปนะรถพี่ใช้ไปอีกนานนะมันมันไม่ใช่แค่ว่าอะไรก็ได้นะครับมันไม่ใช่แค่ว่าเราเห็นราคาถูกแล้วก็ซื้อนะครับพี่เช็ครถก่อนนะครับพี่เช็ครถก่อนราคาผมเนี่ยผมก็ว่าผมราขายขายราคาตลาดแล้วนะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับถูกกว่าบางบางที่ด้วยอ่ะผมพูดตรงๆนะครับในขณะที่ผมเป็นรถเกรด A นะครับเนี่ยตะเข็บเป็นอาร์คเดิมๆแบบนี้ฟรีดาวน์พี่ผ่อน หกพันหนึ่ง นะพี่ได้รถสภาพนี้ไปใช้นะครับไม่ต้องใช้เงินดาวน์ด้วยผมว่าคุ้มนะใครที่หารถใช้อยู่นะครับมาได้เลยนะครับนี่น็อตเดิมๆไม่มีขยับนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันแล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันภายในเดี๋ยวมาไล่กันผมขอเก็บรถนิดนึง อ่ะเดี๋ยวมาเก็บต่อนะครับพวงมาลัยนะครับของ Vios จะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องใช้ไอ้น้ำมัน power นะตัวนี้เป็น power ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับหุ้มหนังมาสามก้านนะจะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้จากพวงมาลัยฝั่งซ้ายมือนะครับ traction control มีมาให้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับกุญแจรีโมทเป็นดอกไขแบบนี้นะครับสตาร์ทเครื่องให้ฟัง ชึ่งเดียวนะครับอ่านี่ดูเลขไมล์นะครับ เก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย โลนะครับ เก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย โลเฉลี่ยการใช้งานตามที่ผมบอกเลยรถห้าปีเฉลี่ยการใช้งาน หนึ่งหมื่นแปดพัน โลต่อปีนะครับราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่งร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับเป็น rate เป็น rate ฟรีดาวน์นะที่ผมแจ้งไปนะครับเครื่องเสียงนะครับจะเป็นอ่าหน้าจอ touch screen ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับรองรับในส่วนของอ่าเขาเรียกว่า T-Link นะครับนี่ T-Link ได้ ยู เอส บี ได้นะมี T-Link มี ยู เอส บี นะครับก็บลูทูธได้แล้วก็ใส่แผ่น ดี วี ดี ด้านบนได้นะครับมีกล้องถอยให้แบบนี้ นี่นะครับมีกล้องถอยให้ชัดๆแบบนี้นะครับสำหรับคนที่แบบว่า อ่าชอบนะครับบางคนจริงๆรถทุกวันนี้มันต้องมีอยู่แล้วกล้องถอยถ้าเป็นรุ่นประมาณนี้นะครับ Air Auto ครับเป็น Air Digital Auto เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเกียร์ Auto ซี วี ที แบบเจ็ด speed หัวเกียร์หุ้มหนังแล้วก็ทำมาเป็นสีดำ metallic สีดำเงาแบบนี้สำหรับตัวตัวรองท็อปนะครับจะได้ดีไซน์ในเรื่องของการตกแต่ง อุปกรณ์ภายในเล็กน้อยเพิ่มเติมเข้ามานะครับแอร์แบ็กมีให้คู่หน้านะครับภายในสวยงามแบบนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ อ่าหน้าห้องเครื่องกันดีกว่านะครับไปดูหน้าห้องเครื่องต่อบอกได้เลยว่าน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับไปฟังเสียงเครื่องในขณะที่ผมเปิดแอร์ไว้เรียบร้อยแล้วด้วยไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันว่างามขนาดไหนไปชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับก่อนมาไล่ห้องเครื่องให้ดูผมให้ดูนี่ก่อนฝากระโปรงครับ ตาปั๊มโตโยต้าแน่นอนครับไม่มีใครกล้าก๊อปโตโยต้านะไอตาปั๊มตรงนี้นะครับถ้าฝากระโปรงไม่แท้นะครับตาปั๊มคำว่าโตโยต้าตรงนี้มันจะไม่มีมันจะมีแค่ตาปั๊มแล้วก็ปล่อยว่างไว้เลยนะครับอันนี้ฝาเดิมแท้โตโยต้านะครับหัวน็อตครับ ฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับคุณผู้ชมฝากระโปรงหัวน็อตไม่มีขยับเดิมๆหมดเลยกิ๊บๆทั้งสองฝั่งนะครับสบายใจได้เลยนะรถเนี่ยน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลย นะครับเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคันนะครับเครื่องยนต์ครับ Duo วี วี ที ไอ ฮะเป็นเครื่องยนต์ฝาขาวนะครับ สี่ สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี นะรหัสเครื่องยนต์เป็น สอง เอ็น อาร์ เอฟ บี อี นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ที่เรียกว่าโคตรอึดถึกทนเลยสำหรับ Toyota นะครับจับคู่มาพร้อมกับเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะอ่ะนี่ห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันไหลรั่วซึมนะ mark สีโรงงานเนี่ยสีชมพูสีเหลืองเนี่ยยังมีให้เห็นอยู่เลยตามคอท่อตามพวกอะไหล่ของเขานะครับเดิมๆหมดเลยเสียงเครื่องยนต์ฮะเดินนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับเดินนิ่งๆแบบนี้เลยสวยงามมากคันนี้เนี่ยคอท่อทั้งหลายนะ mark สีทั้งหลายยังมีอยู่ครบนะครับดูยังไงต่อเดิมไม่เดิมนะครับรถมือสองดูอะไรครับดูเบ้าโช้คครับ เบ้าโช้คนะครับเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้นะพี่จะต้องดูเลยถ้าเบ้าโช้คตัวนี้นะมีบุงมีบุบมีอะไรมานะไม่ควรซื้อนะครับไม่ควรซื้อแสดงว่ามันต้องโดนอะไรมาแล้วล่ะนะครับเดิมๆจะต้องเป็นแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆตะเข็บไม่มีแกะไม่มีแงะสติกเกอร์มอกติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะครับน็อตคานคานฝั่งขวานะครับคานตัวนี้มันจะเชื่อมมายาวถึงตัวนี้นะครับเนี่ยคานตัวนี้น็อตไม่มีขยับนะครับแก้มไม่มีขยับนะหัวน็อตฝากระโปรงตัวในไม่มีขยับเดิมทั้งคันนะฮะเดิมเดิมทั้งคัน สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน พี่ราคานี้เลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่ง นะครับไฟหน้าไทยโคยโตะเดิมแท้จากป้ายแดงนะครับน็อตไม่มีขยับสักตัวเดียวคานหน้าเดิมๆนะครับไล่มาสวยๆเลยแบบนี้ นะครับหัวนงหัวน็อตเดิมๆไฟหน้าครับไทยโคยโตะเดิมแท้จากป้ายแดงนะครับน็อตแก้มครับงามๆแบบนี้ดูให้ละเอียดดูกับผมนะดูแล้วแบบว่าสบายใจในการซื้ออ่ะพี่ผมแบบเคลียร์ๆนะครับผมเป็นคนเคลียร์ๆนะฮะถ่ายให้ดูเคลียร์ๆถ้าถูกใจโทรหาผมครับศูนย์ แปด ห้าครับ ห้า สาม หกครับ หก สอง แปด เจ็ดครับสติกเกอร์เหรียญบาทครับอยู่ติดตั้งอยู่ครบถ้วนสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศนะครับซีลนะซีลฝากระโปรงนะครับเอาเล็บจิกเข้าเห็นไหมครับเป็นรอยเล็บผมซีลนุ่มๆนะประมาณนี้พี่ ใครถูกใจคันนี้นะครับทำยังไงฮะ กดเบอร์มาเลยครับยกมืออ่ายกมือถือขึ้นมานะครับเบอร์โทรหน้าคลิปครับศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดนะครับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับพี่ ยินดีให้บริการนะครับใครสนใจ Vios นะครับยาริสหรือว่าคันไหนก็แล้วแต่เนี่ยรถเพชรยนต์มีให้สี่ร้อยห้าสิบคันนะครับถ้าพี่ถูกใจพี่สนใจนะครับพี่ติดต่อผมได้โดยตรงเดี๋ยวผมดูแลให้เป็นพิเศษเลยนะครับก็จะคัดคันที่สวยในโจทย์ที่พี่ตั้งมาให้ผมอ่ะอย่างพี่ดูคันนี้พี่อาจจะยังไม่ถูกใจพี่อาจจะบอกว่า อ่ะคุณบิว พี่อยากได้สีขาว สีขาวผมก็มีให้ดู เดี๋ยวผมเอาคันที่มันดีที่สุดในณตอนนั้นน่ะให้พี่ชมนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ เดี๋ยวผมเลือกให้ สนใจติดต่อมาได้เลย ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ครับ เบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเจ้า Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน โลคันนี้ไว้ด้วยนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่งร้อย ตลอดอายุสัญญานะครับ ใครสนใจรีบติดต่อมานะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ